ครับผมเภสัชกรหรัณย์ชัย แพเจริญชัยนะครับ
ครับ ส่วนผมเภสัชกรธรรมรินทร์แสงอรุณครับ
ครับก็พวกเราทั้งสองคนนะครับก็สังกัดเป็นเภสัชกรใช้ทุนนะครับอยู่ที่คณะเภสัชมศวนี่แหละครับผม
ภาพรวมของงานนะครับก็คือจะเป็นการช่วยอาจารย์ในคณะนะครับช่วยอาจารย์สอนนะครับแล้วก็ทั้งเป็นสอนเลคเชอร์สอนแลบแล้วก็คอย ควบคุมดูแลการฝึกงานครับ
ที่พวกเราทั้งสองคนได้รับนะครับนั่นก็คือเป็นรางวัลบัณฑิตคณะเภสัชศาสตร์ดีเด่นยอดเยี่ยมนะครับจากมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนั่นเองนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนพี่ลอตเต้เนี่ยก็จะได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ
รางวัลนี้นะครับก็คือจะเป็นการเชิดชูเกียรตินะครับให้แก่บัณฑิตคณะเภสัชศาสตร์ที่มีผลรางวัลเรียนดีนะครับแล้วก็มีคุณธรรมและก็จริยธรรมครับตอนสัมภาษณ์นะครับก็คือทางกรรมการนะครับก็จะมีการเรียกเราเข้าไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในปัจจุบันนะครับแล้วก็คุณธรรมจริยธรรมที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับโดยส่วนตัวทางผมก็ตอบไปว่าก็ทำงานเป็นเภสัชกรใช้ทุนที่คณะเภสัชศาสตร์ครับแล้วก็มีการใช้พวกศีลห้านะครับในการดำเนินชีวิตเป็นหลักครับร่วมกับการทำงานในปัจจุบันครับ
ส่วนของผมก็จะเช่นเดียวกันนะครับก็จะถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการร่วมกิจกรรมทำงานอะไรบ้างให้กับสังคมแล้วก็คณะนะครับแล้วก็รวมถึงแผนในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตแล้วก็เรื่องถึงคุณธรรมจริยธรรมในชีวิตด้วยครับ
มีเข้าร่วมพวกกิจกรรมพวกลีดเชียร์ลีดเดอร์ครับแล้วก็มีเป็นพวกประธานโครงการต่างๆนะครับเช่นพวกโครงการสอนน้องร้องเพลงนะครับแล้วก็มีการเข้าร่วมพวกพวกกิจกรรมค่ายบอลครับ
ด้วยความที่ส่วนตัวแล้วครับผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วก็จะได้ทำกิจกรรมตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็คือเป็นประธานชั้นปีแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมแทบทุกกิจกรรมในคณะเลยประธานสโมสรนิสิตคณะเภสัชศาสตร์นะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับ
ตอนเรียนนะครับก็คือมีไปออกชุมชนนะครับพวกกิจกรรมค่ายหมอยานะครับก็คือหลักๆทางคณะเราก็จะโคกับอำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีครับทางผมนะครับก็คือเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับก็คือมีการเข้าไปลงชุมชนนะครับไปเยี่ยมบ้านคอยดูแลเรื่องการใช้ยาของผู้ป่วยครับ
ตัวผมนะครับก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมโครงการบริการความรู้ทางวิชาการสู่โรงเรียนนะครับของชมรมนิสิตครูมศวนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ให้เราเนี่ยเข้าไปสอนน้องๆนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับเกี่ยวกับพวกวิชาที่จะต้องมีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆครับรวมถึงทำจิตอาสามีการแนะแนวพวกคณะต่างๆให้กับน้องๆเนี่ยได้รู้จักด้วยครับแล้วผมก็ยังนำพวกความรู้ทางด้านเภสัชศาสตร์ครับไปประยุกต์ใช้ในการสอนวิชาชีววิทยาให้กับน้องๆม หก ด้วยครับ ก็จะบอกกับน้องๆที่มาปรึกษาเสมอครับว่าอยากให้เราอะครับหาจุด balance ของชีวิตตัวเองให้เจอครับไม่ว่าเราจะเรียนดีไม่ดีหรือว่าเราจะทำกิจกรรมได้มากน้อยแค่ไหนอะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสุขกับการทำสิ่งไหนอะครับก็อยากให้ทำสิ่งนั้นต่อไปอย่างมีความสุขครับ
ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ ก็คือเราก็คือควรจะ balance ชีวิตทั้งสองฝั่งให้ดีนะครับ ทางด้านการเรียนนะครับ แล้วก็ทางด้านกิจกรรม ทางเรียนนะครับก็คือจะทำให้เรามี skill นะครับหรือมีความรู้นะครับในการออกไปทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ทางกิจกรรมนะครับก็คือจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้เรามี skill นะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เพื่อให้เราสามารถออกไปทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วก็สามารถสื่อสารได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ